เครื่อง DMAX 2.2 ที่เราชมกันเป็นปี สรุปแล้วเป็นยังไง จำเป็นต้องไป 2.2 ไหม หรือว่า 1.9 เดิมๆ ก็พอแล้ว เชื่อว่าหลายๆ คนคงต้องสงสัยว่าทำไมเมื่อก่อนต้อง downsize ลงมา แต่ gen ใหม่กลับเพิ่มความจุ แล้วเครื่อง 2.2 มันมาแทน 1.9 หรือว่า 3,000 กันแน่ ใครจะอยู่ใครจะไป วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ เครื่องยนต์ใหม่ DMAX เรียกกันว่า 2.2 Max Force ทำแรงม้าอยู่ได้ราวๆประมาณ 163 แรงม้า บางคนบอกว่าเครื่อง 2.2 เนี่ย มันคือเครื่อง 1.9 เดิมๆ ขยายความจุเท่านั้นไม่มีอะไรใหม่ เรามาดูกันครับว่าจริงไหมอย่างที่เขาพูดกันมา เริ่มจากลักษณะของเครื่องยนต์กันก่อนที่แน่ๆนะครับที่เปลี่ยนเลยก็คือความจุเครื่องยนต์ 2.2 นะครับความจุจริงๆก็คือ 2,164 ซีซี ลูกสูบของเครื่อง 2.2 นะครับมีการทำเทคโนโลยี Ultra Low Friction มาเพื่อลดแรงเสียดทานของลูกสูบกับกระบอกสูบนะครับและยังออกแบบหัวลูกสูบใหม่นะครับทำให้ห้องเผาไหม้เปลี่ยนมาแบบ High Swell เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ เสื้อสูบพัฒนาใหม่ Extreme Strength เพิ่มความแข็งแกร่งทนทาน มีการออกแบบทางเดินน้ำมันเครื่อง เพื่อเพิ่มแรงดันน้ำมันเครื่องในการหล่อลื่นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของการระบายความร้อนน้ำหล่อเย็นนะครับก็มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนทางเดินของน้ำหล่อเย็นภายในเสื้อสูบ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยนะครับหรือเรียกได้ว่าเปลี่ยนบล็อกเสื้อกันเลยทีเดียว ไม่ใช่เสื้อสูบ 1.9 มาคว้านและ upsize แน่นอน และอีกส่วนที่สำคัญนะครับนั่นก็คือระบบน้ำมัน มีการปรับปรุงระบบหัวฉีดน้ำมันเพิ่มแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงจาก 180 เป็น 250 เมกะปาสคาลระบบกล่องควบคุม ECM เปลี่ยนเป็นแบบ Multi-Core เพิ่มความแม่นยำและความเสถียรในการทำงาน สามารถควบคุมเครื่องยนต์ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าเดิม เทอร์โบแปรผันครีบไฟฟ้า ใช้มอเตอร์ในการควบคุมการทำงานของเทอร์โบนะครับเพื่อให้เทอร์โบตอบสนองได้ดีกว่าเดิม ลดอาการรอรอบและเพิ่มแรงม้าในรอบปลาย แต่ถ้านำมาซิ่งเราก็ต้องดูกันไปนะครับว่าถ้าเพิ่ม boost แล้วความทนทานจะเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของระบบส่งกำลังนะครับรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้จะมีการปรับเพิ่มเป็น 8 speed ปรับอัตราทดใหม่ทำให้มีแรงบิดช่วงออกตัวได้ดีขึ้นถึง 56% เรียกได้ว่าออกมาแก้อาการของ 1.9 กันเลยนะครับ และด้วยจำนวนเกียร์ที่มากถึง 8 speed ทำให้เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็จะนุ่มนวลเพราะอัตราทดแต่ละเกียร์ก็จะไม่ห่างกันมาก และช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ในส่วนของรุ่นเกียร์ธรรมดาก็ยังคงเป็น 6 speed เหมือนเดิม แต่ก็มีการปรับอัตราทดใหม่เหมือนกัน เพื่อให้เข้ากับเครื่องยนต์ 2.2 Max Force รวมๆที่เราไล่กันมานะครับจัดได้ว่าเครื่อง 2.2 Max Force เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้เทคโนโลยีสูงสุดของ Isuzu ณ เวลานี้ ไม่ใช่ของเก่าที่นำเครื่องยนต์มาเปลี่ยนความจุจาก 1.9 เป็น 2.2 นะครับ เพราะที่เราหาข้อมูลมาเรียกได้ว่าเปลี่ยนกันทั้งเครื่องกันเลยทีเดียว และที่สำคัญมีการเคลมไว้ว่าที่รอบเครื่องยนต์ 1,000 รอบก็มีแรงบิดให้ใช้ถึง 255 ซึ่งมาจากข้อมูลของ Spec Sheet ซึ่งถ้ามองจาก Spec Sheet นะครับก็จะพอเดาออกว่าเป็นการแก้บั๊กของเครื่องยนต์รุ่นเก่าหรือเปล่า จากผู้ใช้จริงที่บอกว่าเครื่องยนต์ 1.9 พอเอาเข้าจริงก็ไม่ได้ประหยัดมาก เมื่อบรรทุกหนักก็รู้สึกว่ารถไม่มีแรงต้องคอยสับเกียร์ลงเวลาเร่งแซงหรือขึ้นเนิน ซึ่งเป็นข้อเสียเปรียบและน่าจะเสียส่วนแบ่งทางการตลาดไปพอสมควรเลย จึงน่าจะเป็นที่มาของการออกแบบเครื่องยนต์ 2.2 นะครับเพื่อมาเพิ่มแรงม้าและแรงบิดในรอบต่ำนะครับเพื่อตอบสนองการใช้งานจากผู้ใช้จริงนะครับให้มีแรงบิดที่ดีในรอบต่ำและการใช้งานที่ smooth มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะรถก็ไปได้ เราวิเคราะห์จากข้อมูลกันไปแล้ว เรามาดูความเห็นจาก influ ที่ได้ไปลองกันบ้างครับ มีการโชว์ขึ้นเนินที่ความชัน 33% โดยที่รถบรรทุกน้ำหนัก 1 ตันไว้ด้วย ซึ่งก็สามารถไต่ขึ้นเนินได้แบบสบาย influ ที่ลองขับนะครับ ก็ได้บอกว่าอัตราเร่งดีขึ้น ช่วงกลางๆก็ดี และเกียร์ออโต้ 8 speed ก็ทำงานได้ดีนะครับ มีความ smooth ส่วนขาซิ่งต้องรอชมนะครับว่าเครื่อง 2.2 มันจะซิ่งและมีอะไหล่แต่งเยอะแบบ 1.9 ไหม แต่เราคิดว่ามีแน่ ๆ ครับ น่าจะเป็นรถที่โดนใจมหาชนสำหรับ D-Max และ MU-X 2.2 แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่า 1.9 จะผลิตต่อไหม หรือว่าเป็นตำนานไปแล้วส่ง 2.2 มาแทน เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ แต่ที่แน่ ๆ ในทางเว็บของ Isuzu ในรถหลาย ๆ รุ่น ได้มีตัวเลือกเพียงเครื่องยนต์ 2.2 และ 3.0 เท่านั้น แล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับ D-Max เครื่องยนต์ 2.2 คอมเมนต์มาบอกเรากันได้เลยครับ หรือใครใช้ 1.9 อยู่จะเปลี่ยนเป็น 2.2 ไหม เรามาฟังความคิดเห็นของทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ทางสยามมอเตอร์สปอร์ตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ